ค้าขายนะคะเพื่อนๆโจซีน่ะ ซักไล่กับบริซักน้ำเขา ซักไล่ขายดีนะ ยกเลือกกับบริไปยก เอา ม่นยังกับบริมีหรอก ม่นดำยังกับบริมี แต่ว่าขายของดี สวัสดีค่ะโจซีสารจ๋าสวัสดีค่ะวันนี้จะมาชวนทาน ข้าวผัดแหนมใส่ปลาเค็มค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาแซ่บน้ำกัน ผักแก้มมีหลายอย่างนะคะ มีผักกาดดอง ผักกาดดองหวาน อันนี้ก็อร่อย หิวน้ำ <laughs> ลูกเนี่ย
Because I think I need more more noodles.
โอ้ให้พ่อตักให้ลูก อืมแซ่บนะบักลากินบักลาย ทำไมนี่มอนูโดดตักให้ลูกไง มื้อเย็นค่ะอันนี้ค่ะมื้อเย็น แบนดอนกับพ่อกิน ผัดไทย ผัดไทยใส่ ใส่เต้าหู้ ใส่หมู โอ้ฮันนี่ ปิดเตาอบให้มามีหน่อยด้วย อืมหมูน่ะ อบหมูไว้ มันมีอบหมู ย่างหมูไว้ อัน ไปทำขาหมูเยอรมัน เขาโพดยังมากคอย แลนตามเขาเบิดอยากเขาเบิด หมูในเฟซบุ๊กเขาโพสขาหมู ขาหมูอบ คืออยากของเขา
Do you have Do you have your camera on?
จ้ะ <laughs> มาทางนี้ดิมาทางข้างนี้มาข้างนี้ลูก อืมมาข้างนี้ อืมเป็นอยากโซ่แขวแขวว่อง <laughs> ทำหน้าหล่อสิแบบนั้นเหมือนกระต่ายเลย <laughs> กระต่ายต้องกินผัก
I'm good.
<laughs> หน่อยยันผัก แถวพลลวน
Can I show them something?
จ้ะโซ่เลย แหนม อะไรลูก
Guys, look.
อืม คืออะไรอ่ะ
I made just, I made, I made heart waffles.
เป็นวัฟเฟิล
Yeah, heart waffle.
มันหอนอยู่สบ
Huh?
หืม ช้อน เฮาพ่อเจ้าของว่าซ่อน อืม อันมื้อเช้านี่พัดไว้อะ ก็ออกไปส่งของกินนิดหน่อย กลับมา ตะบีล้างทิ่มเบิด ผู้ใดหาวเจ้า
ลูกสาวเจ้า
จะออกไปหยัง
เจ้าหมู เข้ามาหมูเข้ามาต้องบอกว่าหมูเข้ามา
ฮะ อ๋อแม่นะ อืมได้หลายแพ็คบ่
อืมสี่ มีเสียนเหลือ
แนว ก็จังหาอันหกอัน
มาหาอีกเลย
แม่นแต่บ่
มีแต่เสียน
อืม ใส่พริกลูกโดด อืม เอาบ่มังแตง หลายใจ อืม พริกอ่อนนั่นเนี่ยก็บ่เผ็ด ลูกค้าสั่งมาพริกไป เจ้าสิขัวมาพริกป่นขายพี่น้อง ลูกค้าซื้อไป มีแต่คนว่าเผ็ด เมียขัวผัวป่น พนักงานป่นป่นแบบ โมโหไปนำ <laughs> มันก็เลยเผ็ด เครื่อง เครื่องปั่นจนเพ่ค่ะ เพ่ไปหลายเครื่องสามเครื่องอ่ะ บอกออกจากใส่หมักพริกมาจากเมืองไทย หมักพริกเผ็ดๆอ่ะ บวกกับ ละป่นมันละเอียด อืมแต่มีละคนค่ะ ห้ามบจกตาลูกค้า ห้ามบผสมใบหมักตองเนาะ ขวัญมันก็ปิดออก อืม ค้าขายนะคะเพื่อนๆเจ้าซีน่ะ ซักไล่กับบริซักน้ำเขา ซักไล่ขายดีนะ ยกเลือกกับบริไปยก เอา ม่นยังกับบริมีหรอก ม่นดำยังกับบริมี แต่ว่าขายของดี ซื่อสัตย์ค่ะ เขาซื่อสัตย์ มือนี่เขาบ่เห็นค่า มือหน้าเขาจะเห็นค่าเขาเอง ขายแรกๆอ่ะ ก็อาจจะบ่เห็นเฮา เพราะว่าเขาก็มีใจให้คนที่ขายก่อนแม่นบ่ เขายังบ่รู้จักเฮา อย่างละซองข่อยอ่ะ ในป่านั้นละคอง อันดับหนึ่งมาเป็น อันแรกจะได้ปีเนาะ แต่ก่อนเห็นใหม่ๆนะ เห็ดขาวซองใหม่ๆมีผู้หญิงคนหนึ่งสิมาซื้อแล้ว แล้วบัดนี้ <laughs> เขากำลังสิซื้อเด้ หมู่เขาละมาว่า เธอเธอไปซื้อร้านนั้นดีกว่า เจ้าเก่าเขาว่ะ <laughs> เนาะจำได้บ่ ข่อยนี่จำได้จำได้เลยข่อยกำลังสิได้เงิน ตอนเฮ็ดขายใหม่ๆอ่ะ หลายเขต เขาจะมาซื้อน้ำเฮาแล้วก็มีคนดึงเขาหนี อืม ซื้อมือเนี่ยเขาบอกให้ไผดึง ดึงมาได้เขามาซื้อเอง เพราะเขารู้จักเรา ของดีเราขายแพง เขาก็บ่ว่า แต่ว่าของบ่ดี อย่ามาขายแพง อย่ามาจกตาเขา โฆษณาหยังก็บ่ดีส่ำปากต่อปากพี่น้อง อีหลี